อินเดียเปิดตัวเรือดำน้ำลำแรกที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรือดำน้ำไททัน อินเดียเอาบ้างเปิดตัว MATSYA หกพัน เรือดำน้ำลึกแบบมีคนขับลำแรกของประเทศ โดยสามารถดำน้ำได้ลึกสุด หก กิโลเมตร ได้รับแรงบันดาลใจจากเรือดำน้ำไททันของ OceanGate เรือดำน้ำสุดต้านลำใหม่ของอินเดียนี้ เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน มัตสยาน หกพัน เป็นเรือดำน้ำพิเศษไม่เหมือนลำอื่นๆ ตรงที่เป็นเรือดำน้ำลึกลำแรกที่มีคนขับและยังสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ทั้งหมด สาม คน กิเรน ริจิจู รัฐมนตรีมหาดไทยประจำรัฐของอินเดีย เผยกับผู้สื่อข่าวท้องถิ่นในวันเปิดตัวเรือดำน้ำลึก มัตสยาน หกพัน ถูกพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีมหาสมุทรแห่งชาติ ในเมืองเจนไนของอินเดีย เพื่อสำรวจและประเมินความหลากหลายทางชีวภาพ ใต้ท้องมหาสมุทรอินเดีย อันเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจสมุทรสยาน โดยไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้รัฐมนตรีมหาดไทยประจำรัฐของอินเดีย ยังเผยด้วยว่าเรือดำน้ำลึกมัตสยาน หกพัน จะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่ได้รับแรงบันดาลใจจากการสร้างเรือดำน้ำไททันของบริษัท OceanGate ซึ่งบริการนำเที่ยวชมซากเรือไททานิกที่เพิ่งเกิดโศกนาฏกรรมเกิดการระเบิดแบบยุบตัวเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาทำให้บรรดามหาเศรษฐีทั้งหมด ห้า คน ในจำนวนนี้มี ซี อี โอ ของ OceanGate รวมอยู่ด้วยเสียชีวิตทั้งหมด